ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนคงตั้งตารอกับเรื่องนี้แหละครับ Army of Thieves เป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกเรื่องหนึ่งของนักแสดงอย่างแมทธิว ชเวโฮเฟอร์ที่เล่นเองกำกับเองแหละครับ แถมยังได้ผู้กำกับอย่างแซ็ก สไนเดอร์มาช่วยทำหน้าที่อำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้อีกด้วย และผมต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่าถึงแม้ชื่อ Army of Thieves กับ Army of the Dead จะดูคล้ายกัน แต่พล็อตของหนังมันคนละแนวกันเลย เพราะเนื้อหาของเรื่องนี้มันเป็นการเล่าย้อนเรื่องราวของตัวละครลุดวิกดีเทอร์พ่อหนุ่มสะเดาะตู้เซฟ ที่ได้สร้างวีรกรรมเอาไว้มากมายก่อนจะมารวมทีมกับสกอตวอร์ดในหนัง Army of the Dead เลยครับ แล้วไอ้วีรกรรมที่ว่ามานั้นมันก็คือการปล้นธนาคารและสะเดาะตู้เซฟที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลกถึงสี่ตู้ ในส่วนพล็อตตรงนี้ผมมองว่าหนังเองทำออกมาได้น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะประเด็นตู้เซฟนี้มันเคยถูกพูดถึงมาตั้งแต่เรื่อง Army of the Dead แล้วครับ พอมาอยู่ในหนังเรื่องนี้มันเหมือนเป็นการเจาะลึกเรื่องราวที่มาของตู้เซฟ ว่าจริงๆแล้วนั้นตู้เซฟมีทั้งหมดสี่ตู้ด้วยกัน แล้วดีเทอร์เองก็ไล่เก็บตู้เหล่านี้มาเรื่อยๆ จนมาจบที่ตู้ของทานากะในหนัง Army of the Dead นั่นเอง และสิ่งที่มันน่าสนใจไปยิ่งกว่านั้น คือตู้เซฟทั้งหมดนั้นมีชื่อของตัวเองครับ มีเรื่องราว story ที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งจุดนี้หนังก็ได้อธิบายเนื้อหาเอาไว้ตั้งแต่เริ่มเรื่องอย่างชัดเจนแล้วครับ โอเคเรามาพูดถึงตัวละครหลักคนแรกกันกับรุดวิกดีเทอร์ ที่ในหนังเรื่องนี้เจ้าตัวยังใช้ชื่อเก่านั่นคือเซบาสเตียน ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ในภาคซอมบี้ลาสเวกัสของแซ็ก สไนเดอร์เลยครับ และผมต้องบอกตามตรงเลยว่าผมเองนั้นค่อนข้างชอบตัวละครคนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดย character ที่โดดเด่นจดจำได้ง่าย และพอมาอยู่ในหนังของตัวเอง มันก็ยิ่งเพิ่มเสน่ห์เข้าไปใหญ่เลยครับ เรื่อง Army of Thieves มันเหมือนเป็นการเพิ่มมิติให้ตัวละครนี้มากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่ใช่เป็นเพียงแค่พวกเนิร์ดอัจฉริยะ แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวยังมีทั้งความกล้าบ้าบิ่น ที่หนังค่อยๆถ่ายทอดมิติของตัวละครคนนี้ให้เราเห็นตลอดทั้งเรื่องนะครับ ตัวละครต่อมาที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือบรรดาทีมปล้นทั้งสี่คนที่ถือได้ว่าเป็นตัวละครใหม่หมดทั้งเรื่อง มีทั้งเกวนโดลินที่รับบทโดยคุณนาตาลีเอลมานูเอล สาวสวยที่หลายคนอาจคุ้นหน้าคล้าตาเธอดีในเรื่อง Fast and Furious และซีรีส์มหาชนอย่าง Game of Thrones ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวก็ยังคงความสามารถเหลือล้นเหมือนเดิมครับ ถ่ายทอดความเป็นตัวละครอย่างเกวนโดลินออกมาได้น่าสนใจ เรียกได้ว่าเป็น character ที่ทรงเสน่ห์ไม่แพ้พระเอกของเราเลย แถมช่วงท้ายเรื่องเธอเองนั้นยังเป็นจุดเปลี่ยนที่มีผลต่อพ่อหนุ่มสะเดาะตู้เซฟของเราอีกด้วย แต่ข้อสังเกตเล็กๆที่มีให้เห็นตรงการกระจายบทของตัวละครแต่ละตัวที่หนังพยายามถ่ายทอดออกมานั้นมันเหมือนหนังยังทำออกมาไม่ดีเท่าที่ควรละครับ บทหลักๆมันไปกองที่ตัวละครอย่างดีเทอร์กับเกวนซะเป็นส่วนใหญ่ ทำให้สมาชิกในทีมอีกสามคน airtime ของพวกเขาอาจจะน้อยไปสักนิด ยิ่งตัวละครอย่างรอฟขาซิ่งประจำทีมเจ้าตัวนั้นแทบจะโดนกลืนหายไปทั้งเรื่องเลยล่ะครับ และส่วนตัวละครที่เป็นฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ดูไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายเหมือนกันครับดูเป็นตำรวจที่เดินตามสูตรสำเร็จของหนังทั่วๆไป อารมณ์แบบต้องฉลาดน้อยกว่าฝั่งพระเอกไว้ก่อนเสมอ ถึงแม้ผมจะบอกว่าตัวละครที่นอกเหนือจากดีเทอร์กับเกวนอาจจะดูบทน้อยไปหน่อย แต่เอาจริงๆการกระจายบทตัวละครในเรื่องนี้ก็ยังถือว่าดูดีกว่า Army of the Dead เยอะเลยครับ เหมือนเรื่องนี้เรายังพอจำชื่อตัวละครได้ครบเทียบกับเรื่องก่อนที่เราแทบจำชื่อตัวละครในทีมสกอตวอร์ดไม่ได้เลย มาดูในส่วนของพล็อตเรื่องกันครับที่ตัวผมเองค่อนข้างชอบนะการเล่าถึงเรื่องการปล้น skill การสะเดาะเซฟอันแพรวๆของดีเทอร์ แถมตัวผู้กำกับเองก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นซอมบี้ไปซะทีเดียวยังมีการใส่มาระหว่างทางให้เราตื่นเต้น มันเหมือนเป็นการยั่วแฟนหนังไปในตัวครับอารมณ์แบบดูเรื่องนี้แล้วยังไม่อิ่มพอก็สามารถวกกลับไปเสพ Army of the Dead ต่อได้เลย นอกจากการสะเดาะตู้เซฟที่เป็น point หลักของเรื่องแล้วนั้นหนังเองก็ได้ใส่ปมดราม่าความรักเข้ามาในเรื่องอีกด้วยตรงนี้ผมมองว่าโอเคเลยนะครับมันกำลังดีไม่รวบรัดจนเกินไปมีการบิ้วอารมณ์คนดูระหว่างทางตั้งแต่ต้นจนจบ เคมีที่มันเข้ากันระหว่างดีเทอร์กับเกวนมันทำให้คนดูยิ้มตามได้ตลอดแหละครับ เราพูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้วตัวหนังเองก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อด้อยเลย หลายครั้งตอนที่ดีเทอร์กับเกวนนั้นพยายามเข้าไปงัดตู้เซฟในธนาคารทุกอย่างมันดูง่ายดายไปหมดแหละครับ หรือจะเป็นตอนที่ตัวดีเทอร์เองนั้นกำลังสะเดาะตู้เซฟแต่ละตู้เจ้าตัวก็ทำได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ใช้หูแนบฟังเอาเท่านั้น ตรงนี้มันเหมือนผู้กำกับเล่นง่ายไปหน่อย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆจุดนี้จึงโดนมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย แต่อย่างไรก็ตาม Army of Thieves ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดูสนุกแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ พยายามอย่าคาดหวังให้มันเป็นหนังปล้นแนวตระกูลพวกหนังโอเชียนอะไรแบบนี้เพราะมันดูไม่ใกล้เคียงกันเลย ให้คิดซะว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งในจักรวาลซอมบี้ของแซ็ก สไนเดอร์ที่มาสานรอยต่อในเรื่องก่อนหน้านี้ได้แบบแนบสนิทไม่ทิ้งปมอะไรเอาไว้ให้คนดูคาใจ สุดท้ายถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเรา